ราศีเมษเดือนธันวาคม 68 มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีเมษถึงกำหนด timing timeline ถึงเวลา ถึงเส้นตาย ถึงระยะเกณฑ์ที่ต้องชำระ ต้องตัดสินใจ เงื่อนไขที่สิ้นสุด ขอบเขตระยะเวลาที่จะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ไม่อย่างนั้น ถ้าสายไปกว่านี้ มันจะเกินการเยียวยา ระบบการกำหนดชำระที่เป็นงวดๆที่จะต้องเรียกว่าดำเนินธุรกิจกิจการเพื่อยื้อยุดทรัพย์สิน สินทรัพย์ หรือรายได้ที่ควรจะเป็น ชาวราศีเมษจำต้องตัดใจเจียดเงินสินทรัพย์ ทรัพย์สิน เหรียญ หุ้นหรือสิ่งที่เรียกได้ว่าบริหาร เป็นเรื่องของร้านค้าสาขา อะไรที่ปกครองด้วยเม็ดเงินหรือการบริหารรวมถึงพนักงาน หรือระบบระเบียบจัดการที่เป็นขั้นเป็นตอน ชาวราศีเมษจำเป็นต้องเจียดส่วนหนึ่งหากเป็น 100% เนี่ย เจียดไว้ 20% เพื่อเป็นแผนสำรองแผน B ในอนาคต ส่วนอีก 80% เนี่ยจำเป็นต้องปล่อยขายปล่อยเช่า ปล่อยทิ้ง ปิดกิจการ หรือโละคนงานออก ชาวราศีเมษเป็นลักษณะของการที่ต้องจัดระบบระเบียบเพราะถึง timing timeline หากยังยื้อไว้เนี่ย มันก็จะสุดสายป่าน ยิ่งจะแย่จะต้องยอมตัดเนื้อร้าย เพื่อคงสภาพความสมบูรณ์ ที่มันควรจะมีหัวใจที่จะดำเนินการต่อ ให้ร่างกายให้กิจการ ให้ดำรงสภาพความมีชีวิตอยู่ต่อไป เรียกได้ว่าอะไรไม่ดีก็ตัดทิ้ง หรือเรียกได้ว่ายอมตัดเนื้อร้ายออกไปเพื่อตัวเองเนี่ยจะได้มีชีวิตอยู่ ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะขายบางส่วนในทางตรงข้าม 80% ยอมปล่อยทิ้ง เหลือเพียง 20% ที่จะยื้อไว้ในการปกครองหรือว่ารับผิดชอบ ครั้งนี้รวมถึงทรัพย์สินที่จะต้องปล่อยเช่าปล่อยขาย จำนองจำนำเช่าซื้อ หรือรวมถึงร้านค้าสาขาอะไรที่จำเป็นต้องปิดก็ต้องปิดถึงคราว หรือพนักงานอะไรบางอย่างต้องปลดออก เพื่อดำเนินกิจการภายในร้านค้าในการบริหารซื้อของเข้าร้านซื้อวัตถุดิบ หรือสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างเนี่ย ยิ่งยื้อไว้เนี่ยยอดขายมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะเป็นเรื่องของการตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือขวาดี เพื่อชัยชนะเพื่อความประสบสำเร็จ เป้าหมายแพลนอะไรที่มียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มันแบกรับภาระความรู้สึกการเติบโตขยับขยายเม็ดเงินมันกระจายเกินไป นะเป็นเรื่องของการเดินหน้าต่อเพื่อตัดสินใจเก็บส่วนหนึ่งไว้และ เขาเรียกว่ากระจายบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะถึงเวลา timing ไทม์ไลน์อะไรที่แบ่งเป็นงวดงวดค่าใช้จ่าย อะไรบางอย่างราศีเมษเนี่ย ก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยยอมทำแล้วนะมันถึงเวลาแล้วนี่ก็เป็นภาพรวมของราศีเมษเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของการงานนะการงานตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอย่าเพิ่งด่วนใจร้อนทำอะไร เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันมีภาระก็จริงนะคุณก็ต้องจัดสรรปันส่วนเรื่องของทรัพย์สินอะไรบางอย่างเนี่ย จำเป็นต้อง จำนองจำนำหรือว่าตัดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปนะเพื่อสถานะความมั่นคงนะถ้าถามว่าเรื่องงานคนที่ตกงานอยู่ช่วงนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะให้ข้ามปีไปก่อนก็ยังอาจจะยังไม่ได้งานนะจัดการระบบระเบียบตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะภายหลังบ้านคุณมันยังรู้สึกว่ายังไม่แข็งแรงนะยังเรื่องการเงินหรือกำลังใจอะไรยังติดลบอยู่นะ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเจ้าหน้าที่องค์กรองค์การข้าราชการนะช่วงนี้ก็ระวังเรื่องความใจร้อนนะมันก็จะมีเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าแสดงอำนาจนะคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ตำแหน่งใหม่ๆนะก็อาจจะโชว์ power นิดนึงนะหรือเป็นคนที่ย้ายจากสาขาอื่นมานะกลายเป็นเจ้านายใหม่ไม่ได้เป็นคนคุ้นเคยแบบเดิมหรือตำแหน่งหน้าที่ถูกย้ายหรือว่าให้ทำหลายหน้าที่มากขึ้นนะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ใจร้อนนะบางทีก็อาจอยากจะมีปากมีเสียงด้วยนะคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่ามั่นใจในตัวเองช่างพูดด้วยนะให้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะเพราะว่าบางอย่างเรื่องของสถานะตำแหน่งต้องดำรงไว้นะเราเป็นสถานะของเขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเจ้าหน้าที่พนักงานแบบเนี้ยลูกค้าบางทีเข้ามาเขาอาจจะ โชว์ power อะไรบางอย่างเราก็ต้องทำตามหน้าที่อย่าไปเถียงลูกค้านะหรือว่าเขาเรียกว่าแสดงอำนาจอะไรบางอย่างด้วยอารมณ์นะก็เหมือนกับว่าบางที ลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องการนู่นนี่นั่นนะในสถานะตำแหน่งบางอย่างก็ต้อง เรียกว่ามีความนิ่งหรือว่ามีความมั่นคงมากกว่านี้นะไม่ได้ว่าใช้ความใจร้อนโต้ตอบกลับไปนะระวังเรื่องความใจร้อนนะพนักงานองค์กรต่างๆข้าราชการ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเจ้าของร้านเจ้าของ ธุรกิจนะก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะมีการเจียด เขาเรียกว่าทรัพย์สินหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์อะไรในร้านเนี่ยบางอย่างคุณจะเก็บบางตัวไว้แล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาเต็มกำลังหรือสาขาบางสาขาเนี่ยมันไม่สู้จะดีนักยอดขายอะไรประมาณนี้นะหรือว่างวดของการเขาเรียกว่าชำระบางทีเนี่ยคุณเริ่มมาตระหนักแล้วว่ามันค่อนข้างมากนะต้องมีการตัดอะไรบางอย่างเช่นตัดพนักงานตัดโบนัสนะหรือตัดค่าใช้จ่ายบางตัวบางสาขาแล้วก็เก็บ 20% ไว้หรือว่าเขาเรียกว่าใช้ เขาเรียกว่าแบ่งจ่ายหรือปิดไป 20% นะเป็นทางตรงข้ามได้นะหรือว่าทั้งเลือกเก็บไว้ 20% หรือเลือกปล่อยไป 20% เพื่อจะเก็บ 80% ไว้หรือปล่อย 80% ไว้นะเป็นการคำนวณภายในร้านค้าว่าอะไรผลประโยชน์มันควรจะเป็นเพื่อจะยื้อยุดให้ร้านค้าหรือสถานการณ์เรื่องของการดำเนินธุรกิจเศรษฐกิจอะไรของคุณนะมันไปต่อได้นะเป็น The Emperor คือมันก็ต้องไปต่อได้นะจะไม่ยอมแพ้นะคนราศีเมษสู้หลังชนฝาเลยนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความรักนะความรักตอนนี้มันเหมือนกับถ้าคนโสดอยู่เนี่ย จะมีเรื่องราวของ คนเก่านะคนเก่าเนี่ยมันมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรบางอย่างกับคุณนะหรือพยายามจะเขาเรียกได้ว่า มาเขาเรียกว่าขอความยุติธรรมนะก็บางคนก็มาเหมือนกับเรียกร้องว่าเป็นสิทธิสมรสอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นเรื่องราวเอาลูกเนี่ยมาอ้างนะคนโสดที่ว่ามีลูกติดอะไรแบบนี้เอาลูกมาอ้างว่าต้องค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นเรื่องของเงินนะมาขอเงินเพื่อจะเยียวยาลูกหรือสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่นะเป็นกรณีที่หย่าร้างแบบเนี้ยเขาจะมาขอเงินของคุณเหมือนกับว่าต้องไปใช้จ่าย ก็จะอ้างเป็นเรื่องของ ค่าเทอมลูกหรือเรื่องราวของอะไรที่เขารับผิดชอบอยู่แล้วเขาผ่อนไม่ไหว อะไรแบบนี้มาขอร้องขอความช่วยเหลือเรื่องคนโสดคนเก่าเนี่ยจะมีประเด็นส่วน คนโสดที่ไม่มีคนคุยนะตอนนี้จะเป็นเรื่องของการที่ไปเจอคู่ที่มันเป็นคู่เวรคู่กรรมนะไปเจอคนถูกใจเป็นอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีอายุมากแต่มีลักษณะเป็นเด็กนะมีลักษณะคล้ายคู่คนเดิมด้วยนะก็เลยถูกใจแต่ระวังคนนี้แต่ไม่ใช่คู่แท้นะก็ สามารถ deep talk หรือคุยกันได้แต่เขาจะมีลักษณะอะไรที่เหมือนคนเดิมคนเก่าของคุณ คุณก็เลยจะเจอคนคนนี้ด้วยเขาเรียกว่าชะตากรรมเวรกรรมอะไรประมาณนั้นก็สามารถคุยได้นะเพราะว่าการโคจรแบบนี้มันไม่สามารถเลี่ยงได้ยังไงก็ต้องเจอนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่มีคู่บุตรหลานบริวารแล้วนะช่วงนี้จะมีประเด็นหากคนที่เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยประเด็นอยู่กันเฉยๆเพราะว่าลูกก็มีนะคือเหมือนใจมันไม่ได้คบกันด้วยความรักแต่ว่าอยู่กันไปด้วยหน้าที่นะก็ อันนี้คือดวงชะตาโดดเด่นเลยนะคนราศีเมษความหวานความ รักที่เขาเรียกว่าหวานชื่นเนี่ยจะน้อยลงมากแล้วอยู่เพราะหน้าที่นะก็ยังถือว่าเป็นครอบครัวอยู่นะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็อยู่ ด้วยความที่เห็นเหตุผลของเด็กๆนะลูกหลานบริวารหรือความที่เขาเรียกว่าญาติสนิทมิตรสหายเขาไม่ได้อยากเห็นคุณแยกจากกันคุณก็มีเหตุผลตรงนี้ในการอยู่ร่วมกันและนี่ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีเมษ